บ้านพี่โอ่ง แกไม่อยู่หรือเปล่าล่ะ
วันหยุดเนาะ เผื่อเขาไปเยี่ยม ต้องไปรบกวนเขา กลับบ้านกับญาติพี่น้องเด้อ เขาหยุดหลายวัน แต่รถแกอยู่
แกไปขุดมาหรือเปล่า
แต่ตัวคนไม่อยู่ แกน่าจะไปญาติพี่น้อง
ใช่ แกไป
เราถอยกลับเถอะ
แกไปไหน แกไปกวนมัน
เขาอยู่กับครอบครัว
เดี๋ยวเลี้ยวรถกัน
ติ้วอ่อนจริงๆ ครูสบาย อ่อนมาก อ่ะ เพื่อนๆ นี่ผักติ้วนะ เยอะเลย เนี่ย ตามริมทาง อุ้ย เดี๋ยวดูพระอาทิตย์ตก บ้านโนนเตาถ่านหรือบ้านเตาถ่านเฉยๆ บ้านโนนเตาถ่าน กำลังจะเก็บผักติ้วกัน เนี่ย ยอดผักติ้วอ่อนๆ ทั้งนั้น แกงใส่เห็ดเนาะ จริงๆ มันแกงได้หมดแหละ ก็จะมีรสชาติเปรี้ยว แกงใส่เห็ดเนี่ยอร่อยมากเลยแหละ อ่อนจริงๆ ครูสบาย แล้วอ่อนเยอะด้วยอะ เนี่ย ทำตัวเป็นประโยชน์แบบนี้ มาหาเก็บผักยังดีกว่านะ ไปขับรถรอบ
ของกินของป่าอยู่นี่หมดนะนี่
ใช่ อุ้ย ยอดอ่อนมากเลยอะ มีประโยชน์นะ แคลเซียมเยอะ เก็บใส่ตู้เย็นไว้ แกงอะไรก็ได้แกง เขาน่าจะทำตอนค่ำ มันไม่ร้อนอ่ะ เขาก็เลยแบบเร่งมือกันตอนค่ำอะ แต่เราเห็นรถมอไซค์เยอะนะ เฮ้ย อ่อนๆ ทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ ผักติ้ว ผักติ้วป่าบ่ หรือเขาเรียกอะไร จริงๆ อ่ะ มันเอาไปซุปก็ได้ไม่ใช่เหรอ ที่เราเคยกินอ่ะ
ใช่คุณครู แต่มันไม่อร่อยเท่าดอกมัน ไม่อร่อยเท่าดอก
ถ่ายให้เขาหน่อยตอนเขาเก็บผักติ้ว
อะไรนะ
เพื่อนๆ มาดูผักติ้วป่า เนี่ย ยอดผักติ้ว เมื่อกี้เก็บได้เป็นกำเลย กี้ลืมกด บ้านโนนเตาถ่านเนี่ย แกงใส่เห็ด ซุปผักติ้วก็ได้ ยอดอ่อนๆ ทั้งนั้นเลย ครูลองถ่ายวิวป่าให้เขาเห็น ป่าบ้านโนนเตาถ่าน แล้วก็ย้อนกลับมาหาเรา
นี่ค่ะ
ผักติ้วป่า มันจะเปรี้ยว แกงใส่เห็ดเนี่ย วิตามินซีเยอะเนี่ย ของอร่อยเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรา มันเนี่ย โอ้ย
โอ้ บ่มีหน่วยนี่
เหมือนจะเป็นงอกเลย
ต้องใช้อย่างเน่าเลย ปีนี้คือหน่วยน้อย
อ๋อ นี่บ่
นี่
เวลาเขาทำตั้งขึ้นแบบเนี้ย คือเขาเอาไปทำเป็นพันธุ์หรือว่าอะไร
อันนี้นี่ ต้นอันนี้ค่ะ
หน่อไม้
ต้นอันนี้ไปกินกับแกงหน่อไม้
ต้นอะไร
พ่อใหญ่ ต้นหยังก่อนนี่
ฮะ ต้นกระเดา
ต้นกระเดา
กระเดากลางดอนที่
กระเดา
ใช่ ไปกินกับแกงหน่อไม้
อ๋อ อุ๊ย อ่อนมากเลยอะ
ก็ไปลนไฟแล้วก็กิน
ที่เขาไปกินกับน้ำปลาหวานอะ หน่อไม้ไร่เดี๋ยวนี้
มันไม่มี อันนั้นมันแห้งบ่ล่ะ
กลิ่นนี่คือกลิ่นเผาถ่าน
แม่น เผาอันนี้แหละนี่ โอ้ย อันนี้ก็เถียงนา
มันนี่บ่
แม่น
นา
ค่ะ
นาคูนะ
แม่นค่ะ
อันนั้นก็มีบ้านคน
แม่น อันนี้
อ๋อ ไฟมันไปถึงอยู่
ค่ะ เจ้าขอไฟใหม่ ตะกี้มันบ่ได้เจริญปานนี้เด้
เนาะ
นี่ อันนี้ก็นาอีก ของเขาเจ้าอยู่ฝั่งนี้
แสดงว่ามีก่อสร้างบ้านเรือนเพิ่มขึ้นเนาะ นี่ก็มีสายไฟ
โอ้ เขาเจ้าบ่ทันได้ไถปานนี้เด้ ถ้าเขาท่วม
ก็เริ่ม มันก็เริ่มเกลี้ยงเนาะ
ค่ะ
แต่ก่อนมันรกกว่านี้
เพิ่นสิหว่านข้าว ตากับยายลาวจะ
อ๋อ เขาไฮ่
แม่น เฮ็ดมันเฮ็ดทางพู้นที่หนูพาไปเลาะ
ก็สิหว่านข้าวถ้าฝน เดี๋ยวฝนก็มาจั่งซี้ ซิ่งกลับบ้าน
ค่ะ
แล้วตา
ยายอยู่บ้านแม่นบ่
แม่น
แล้วตากลับกี่โมง อุ๊ย มันมีแต่ดอกมันได้ต้นนะ โอ้ย ไม่ขึ้นจักรอบแล้ว ขึ้นมอเตอร์ไซค์ว่ะ โอ้ย
เกี่ยวข้าวอะ ผักกะแยงเต็มท้องนาเลย
เหรอ อุ้ย อยากมาเก็บมากเลย
มาเก็บ ตอนนั้นเก็บจนล้นโลก
ผักกะแยง หอมห่วยๆ แล้ว
แม่น ผักกะแยงบ้าน ผักกะแยงนา อันนั้นจะเป็นใบบักสัง หมกกับแกงหน่อไม้
อ๋อ ใบบักสังเขาไปกินกับลาบ ต้น ยอดบักสังอ่อน กินกับลาบหมู ถ้าตรงไปนี่เป็นอะไร
ไปหน้าหนูอีกหลังนึง ก็หน้าย่า
ไม่ใช่ มันเป็นบ้านอะไร
บ้าน มันก็บ้านเดียวกันนี่แหละค่ะ ว่ามันค่าตะเล
ครูสบายมีนากี่นา สองนาตรงนี้ นาไร่ ตรงนั้นนาลุ่มบอก
ใช่ค่ะ แม่เรา ย่าเราเห็นมัน
เหมือนนากับไร่มันอยู่ที่เดียวกัน
ไม่ได้เหมือนกัน
เออ พี่ดูไม่เป็นนะ บอกตรงๆ ทำไมครูสบายดูเก่ง
ตอนนั้นนะแม่เราเคยบอกกับย่า ถ้ามันติ้วแดงมันกินบ่ได้
ความรู้นั่น ขนาดพี่เกิดก่อนพี่ยังไม่มีความรู้
พาไปแวะหายายกัน ที่ข่าก็ลวกกินได้ดอกค่ะ
บ้านโนนเตาถ่านนี่มันเก่าแก่ไหม
นั่งบ่ทันได้กวาด เอาเลยบ่ทันได้กวาด หน้าก็ได้ บ่มีแนวปลูกหรอก
อุ๊ย บักหมี่ บักหมี่เป็นหน่วย
ตรงไปอะจะเห็นบ้านหนู ไหนล่ะ
ก็เหมือนกันเลย อยู่หลังบ้าน เออ จริงๆ เราเดินมาตรงนี้ก็ได้นะ
ไม่ มันหก หนูก็เลยบ่อยากพามา
เหรอ อ๋อ มันเป็นที่ อันนี้นาลุ่ม ผักติ้วป่านะเนี่ย เพื่อนดูต้นเดียว อ่อน อ่อนมากเลย
คุณครูไม่ต้องเด็ดไปนะ มันก็ได้ มันกลัวเป็นช่อเลย มันจะเป็นแบบนี้เลย
ทำตัวแบบนี้มีประโยชน์กว่าไปขับรถล้ออีกนะครูสบายทิพย์ ครั้งหน้าต้องเข้าป่าหาเห็ดนะ เข้าใจไหม <laughs> เข้าป่าหาเห็ด ดูผักติ้วล่ะ เหลือแต่เห็ดอย่างเดียว ดูพระอาทิตย์ตกดิน เนี่ย ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ 6 โมงกว่ามั้ง อุ้ย ต้นนี้ก็อ่อนนะ อันนี้เป็นทางไปนาเพื่อนเรา ทางไปนาเนี่ย
เกิดดอกอะ
พระอาทิตย์ตกดิน อันนี้ทางที่เรามา อันนี้ทางไปไหนครู
ทางไปบ้านบาก
บ้านบาก
บ้านบากสอด ไปสอดอยู่ไซย้อย
อ๋อ บ้านบากสอดไซย้อย ต้นผักติ้วเยอะเลย ป๊าด ขนาดต้นเดียวเนี่ย นี่ออนซอนมากเลยนะ ไม่อยากไปเลยอะ
มีใบแดงด้วยนะคุณครูมันกินไม่ได้
ฮะ
ยอดแดงกินไม่ได้
เอาเหรอ อ๋อ ต้องยอดอ่อนเหรอ
ใช่ ยอดขาว
อ๋อ พี่ไม่รู้นะนี่
ยอดแดงเขาไม่ให้กิน
มันมีพันธุ์ยอดอะไรนะ
ยอดแดงกับยอดขาว
เหรอ
ต้นเล็กๆ มันดอกมันก็
เออ ดีดี เป็นความรู้ ผักติ้วยอดอ่อน ยอดขาวกินได้ แต่ยอดแดงกินไม่ได้
ถ้ามันยามแบบเหมือนซากุระอะ แบบญี่ปุ่นเลยนะคุณครู ถ้ามันเกิด
ต้นอะไร
นี่ติ้วแดงกินไม่ได้แบบนี้
อ๋อ
มันจะเป็นแบบ โอ้ คุณครู ยอดนั้น
อ๋อ มันเป็นหินแบบนี้เหรอ
ใช่
ที่คุณสบายเล่าว่าเป็นหิน
มียอดแดงแบบนี้กินไม่ได้
อ๋อ โอเค
มียอดที่ขาวกินได้
เออ นี่ความรู้พี่อะ ตัวเองมีความรู้มากกว่าพี่
เกิดอยู่แต่แค่แม่ไม่มีดอกใช่ เดี๋ยวหนูไปพาไปทาง โอ้ ผักติ้วแบบหลายเลยคุณครู
แล้วต้นสีขาว ต้นดอก
ดอกอิหยังเนาะ นี่ นี่ โอ้ ใบกระโดนก็หลายหลาย
เพียงแต่ว่าต้นมันอยู่วิไลมีต้นหนึ่ง
แม่น เดี๋ยวจะพาเลาะ
อันนี้หินอะไรคุณครู
โขดหิน
แสดงว่าแถวนี้มันต้องเป็น
อันนี้ใบส้มเสี้ยวต้มใส่อึ่ง
อ๋อ รู้จักใบส้มเสี้ยว มันต้องเป็นวัฒนธรรม ตรงนั้นมันเป็น
มันมีตำนาน
หินดินดานนะ ที่ว่าน่าจะเป็น ตรงนี้เป็นดินดานหมดเลยเพื่อนๆ มันมีประวัติศาสตร์อะไรสักอย่าง เพราะว่าเป็นหินหมดเลยอะ
ไปไหม จะพาไปดูนา
ไกล
ไม่ไกล ถ้าตรงนี้ไปก็ไปถึงนาบ้านเลยแหละ
แล้วมีใครอยู่นา
มีแต่ยาย ยายไปเผาถ่าน
ตรงไหนนา
เดี๋ยวจะพาไป
ข้ามตรงไหนตัวเอง
มันจะมีซอยเล็กๆ อ่ะคุณครู เดี๋ยวมันบอกว่าถูกเว้ย
หมายถึงตัวเองจะไปเลี้ยวตรงไหน
นี่แหละทางกลับไปนี่
อ๋อ
แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆ
อ๋อ
เดี๋ยวเอาอันนี้ไปเก็บ
ปลิวหมด เสียดาย เราไม่ได้ เฮ้ย เรามีอ่อมหอยนะ ถ้าเราอุ่นเสร็จแล้วเราเอาใบนี้ใส่ก็ได้ซดเลยนะ
แกงเห็ดเขาก็มี
ใช่ แล้วก็เอาใบนี้ใส่ ก็อุ่นหน่อยได้ไหมอะ
ได้ ได้
จะได้กินร้อนๆ แล้วก็เอาผักติ้วใส่ เย้ ไม่รู้แบบนี้ซื้อเห็ดมาก็ดีหรอก เพราะใครจะไปรู้ว่ามีผักติ้ว เป็นดินดานหมดเลยเนี่ย เพื่อนๆ
ผักติ้วเยอะเว้ยปีนี้ เขาไม่ได้ทิ้งขยะลงนี่นะ
เป็นหินดินดาน
มีนาบ้านกับนาโคก นาโคกเอาไว้ปลูกมัน
นี่เขาอ่านว่าอะไร
สถานที่ท่องเที่ยว
เขาตรงนี้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเหรอ
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นลอยกระทงรถเต็มหมดในแถวนี้
เขาเรียกสถานที่ท่องเที่ยวอะไร
สถานที่อย่างนี้แหละ แบบ
บ้านเมืองทองคำ
เทพวงศาหมดเลย
อ๋อ ตรงนี้มันเทพวงศามันจังหวัดอะไร
จังหวัดอุบล
ไม่ อำเภออะไร เทพวงศาอยู่เขมราฐเหรอ อ๋อ เรานึกว่าอยู่อำนาจเจริญ
เห็นไหมที่มันจะแยกไปร้านที่ดอกไม้น่ะ มันจะเป็นแยกก่อนร้านไข่น่ะ ตรงนั้นแหละ ตำบลเทพวงศา บ้านหนูก็สามแยกเมืองใหม่ก็เทพวงศาเหมือนกัน ตรงนี้น่ะเขาชอบมาตกกุ้งตกปลา
มันเหมือนเป็นที่ไดโนเสาร์เก่า คือมันเป็นดินดานหมดเลย เราต้องไปทำศึกษาประวัติศาสตร์
หนูเคยทำงานทำส่งครูอยู่ประวัติตรงนี้
อันนี้ตรงนี้ไง เขาเรียกว่าคุ้มอะไร
คุ้มคลองปลา มันเป็นสวนของพระเจ้า
อ๋อ เป็นเฉพาะกิจ โดยเฉพาะบุคคลห้ามเข้า
นี่ ตรงนี้นี่บ้านพี่อ้อจะอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ก็เพื่อนพี่อ้อเลย ตรงนี้สวนคือผู้เดียวเลยเนี่ย
ผู้เดียวนี่ที่เยอะเหมือนกัน พ่อกับแม่น่าจะแปลกใจ เขาแปลกใจ แต่แม่ใจดีมาก เดี๋ยวถ้าเราได้กลับบ้านเดี๋ยวเราทุเรียน ทุเรียนภูเขาไฟ เดี๋ยวมาให้สอง เดี๋ยวหา
นี่ตรงนี้ถ้าเป็นลอยกระทงรถเต็มหมดเลยเนี่ย
เออ ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วทางลงอะ
ทางลงเขาสิมีหม่องแยกให้ เขาสิบ่ให้ลงไป เอาเต็นท์ขายของเต็มหมดเลยแถวนี้ ตรงนี้จะเป็นสวนของเขา
เนี่ยได้ความรู้เรื่องผักติ้วนะ ที่บอกว่าผักติ้วกินได้กับกินไม่ได้ อันนี้ไม่รู้จริงๆ
ขี่สวน คันรถผ่านมีแต่สวนเด้ ขี่รถนี่สวนทุกคน
ชิดหน่ หยุด 3 วัน เออ อยากได้รถจังเลย อยากกลับบ้านไปเอาทุเรียน
ตรงนี้ไปไหม เดี๋ยวจะพาลงไปดู
แม่เป็น
สงสัยมาเห็นค่ะ
ทำไมตรงนี้เป็นดินดานหมดเลย
เป็นตำนาน ตำนานโขดหินค่ะ ตำนาน
บ้านหิน
ใช่
เป็นตำนานเหรอ
ใช่ค่ะ
แสดงว่ามันเป็นพื้นที่อาจจะเป็นประวัติศาสตร์
โอ้ย เห็นว่าตันแล้วมั้ง
เอาเดินมาแล้ว เอารถไถไปไหน
โอ้ นี่นี่
อ๋อ โอเค โอเค ไป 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 ทำมา ไป เดี๋ยวสิ สวนแก มากเลย